เมื่อ 15 ปีก่อน ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม โต๊ะไม้ตัวเดิม ตู้โชว์ใส่ถ้วยรางวัลเก่าๆ และรูปครอบครัวที่แขวนเอียงอยู่บนผนังฝั่งหนึ่งพลอยสบตากับรูปถ่ายนั้น เธอจำได้ดีว่าในวันถ่ายรูป แม่ยังหัวเราะเสียงดัง พ่อยังไม่ขรึมจนดูเย็นชา และเมย์ตอนนั้นยังเด็กเกินกว่าจะรู้เรื่องอะไร เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นสองพลอยสะดุ้ง เธอเงยหน้ามองขึ้นไปและพบกับน้องสาวยืนอยู่ที่ปลายบันได เมย์ในวัย 17 ปีเงียบขรึม ดวงตาเรียบนิ่งราวกับไม่มีชีวิต เธอไม่ได้ทักทายอะไรพลอยเลยแม้แต่น้อย แค่หมุนตัวแล้วเดินกลับขึ้นห้องไปเงียบๆ เมย์ดูไม่ดีเลยนะ วินพูดเบาๆ เธออยู่ที่นี่คนเดียวมานาน แค่ยังไม่ชินที่เรากลับมาพลอยตอบอย่างฝืนใจ ทั้งสามคนแยกย้ายกันจัดของและสำรวจบ้าน พ่อของพลอยจากไปอย่างเงียบๆ ด้วยอาการหัวใจวาย ทุกอย่างถูกทิ้งไว้ให้เธอเป็นคนจัดการ รวมถึงห้องห้องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ห้องของแม่ ห้องนั้นอยู่ชั้นสองสุดปลายทางเดิน